วันนี้ก็เป็นเช้าของวันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2568 ก็ได้เวลาที่พวกเรามากระทำกิจ เนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร นั่นก็คือ ให้พวกเรา ตั้งใจใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้า และเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด นะ เห็นแต่ละคนนะตื่นดึกลุกเช้านะ เพียรมาพยายาม มาถวายทาน นะมาถวายจังหันมาถวาย อาหาร จำได้บ่ว่า ลักษณะการให้ทานของสัปปบุรุษ หรือคนดีเนี่ย เขาให้จังใดแน่ แล้วปัจจุบันเนี่ยเขาเฮ็ดถูก หรือครบถ้วนบ่ นะเป็นจังใดลองฟังเบิ่งเด้อ นะเรื่องนี้อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ข้อ 148 นะพระผู้มีพระภาคกล่าวถึงสัปปุริสทานหรือทานของสัปปบุรุษ ทานของคนดี มีอยู่5อย่าง มีอย่างแน่ 1. ให้ทานด้วยความศรัทธา 2. ให้ทานด้วยความเคารพ 3. ให้ทานตามกาละที่สมควร 4. มีจิตอนุเคราะห์ให้ทาน 5. ให้โดยไม่กระทบตนไม่กระทบผู้อื่น นี่ ปัจจุบันนะพวกเรา ให้ทานแบบนี้หรือไม่ เราให้ด้วยศรัทธาไหม ให้ด้วยความเคารพไหม ให้ตามกาลที่สมควรไหม ให้เพราะหวังจิตอนุเคราะห์ หรือไม่ และให้แล้ว ตัวเองเดือดร้อนลำบากหรือส่งผลให้ผู้อื่นเดือดร้อนลำบากหรือไม่ เพราะว่าการให้ทานแต่ละแบบก็มีผล นะเกิดขึ้นต่างกัน พอสมควร เช่นพระผู้มีพระภาคกล่าวถึงนะเมื่อให้ทานด้วยศรัทธา ผลที่เกิดขึ้นก็จะทำให้ผู้นั้นเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมาก และเพราะเขาเป็นผู้ให้ทานด้วยศรัทธา เขาจึงเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความงดงามของผิวพรรณอย่างยิ่ง ในที่ที่ทานนั้นให้ผล นั่นก็หมายความว่าใครอยาก เป็นคนรวยด้วยเป็นคนหน้าตาดีด้วย จง ตั้งจิตตั้งเจตนาให้ทานด้วยความศรัทธา ต่อมาแบบที่สองให้ทานโดยความเคารพ ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร นะก็จะส่งผลให้ผู้นั้นเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมาก และเพราะเขาให้ทานโดยความเคารพจึงทำให้ บุตรภรรยา คนใช้คนทำงาน มีความเชื่อฟังอย่างดี เงี่ยหูลงฟังคำสั่ง ตั้งใจใคร่รู้ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ใครอยากให้บริวารชนเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย อยากให้ลูกหลานว่านอนสอนง่าย ก็ต้องเริ่มจากที่ตัวเราว่าเวลาเราไป ถวายทาน เวลาเราไปให้ทานก็ต้องวางจิตเจตนาให้ เกิดความเคารพขณะที่เรากำลังให้ทานอยู่ ไปดูข้อที่3ให้ทานตามโอกาสที่สมควร ผลที่เกิดขึ้นคือจะทำให้ผู้นั้นเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมาก และด้วยการที่เขาให้ทานตามโอกาสที่สมควร เขาก็ย่อมเป็นผู้ที่มีความปรารถนาใดๆก็ตาม อันจะเกิดขึ้นตาม การที่สมควรมันก็จะสมบูรณ์บริบูรณ์ เมื่อทานนั้นให้ผล งงบ่เอ๊ะความปรารถนาที่เกิดขึ้นตามกาลเนี่ย มันได้ออกมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะประกอบอาชีพค้าขายเห็นบ่ ถึงเวลาโอ้สิ้นเดือนก็มีกำไรนะ ประกอบอาชีพทำไร่ทำสวนถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตก็เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะอาชีพทำไร่ไถนา นะผลผลิตที่ออกมาก็ได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่แล้ว นี่แหละคือลักษณะของ ผู้ที่ให้ทานตามโอกาสที่สมควร ก็จะเป็นเหตุให้ผู้นั้น นอกจากมั่งคั่งมีทรัพย์มากโภคสมบัติมาก ก็ยังทำให้ความปรารถนาของเขา นะ ที่เกิดขึ้นตามกาละ ก็จะบริบูรณ์ ต่อมา การให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์ ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นเหตุให้ผู้นั้นเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมาก และก็ทำให้เขาเนี่ยน้อม จิตไป หรือมีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าที่มันดียิ่งขึ้น เราคงเคยได้ยินเรื่องเล่า เศรษฐีขี้เหนียวเศรษฐีขี้ที ไปเมืองลาววังหันก็มีโยมถามถึงเรื่องเพิ่นไปพ้อคนนี่ล่ะมีเงิน แต่บ่กล้าใช้เงิน นะขี้ถี่ นะมีชีวิตอยู่กับบ่สมฐานะ นั่นล่ะก็ให้ระวัง การที่เรามีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าที่มันดียิ่งขึ้น นั่นหมายความว่าจิตเราก็น้อมไปเพื่อใช้สอย นะสิ่งของบริโภคอาหารที่มีคุณภาพที่ดีนั่นล่ะ เกิดขึ้นมาเพราะเวลาเรา ถวายทานหรือให้ทานเราจิตมุ่งหวังอนุเคราะห์ประโยชน์แก่ผู้รับ และอันสุดท้าย ให้ทาน ไม่กระทบตนไม่กระทบผู้อื่น ผลที่เกิดขึ้นคือหยัง เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมาก และเพราะเขาให้ทานโดยไม่กระทบตัวเองหรือผู้อื่น จึงทำให้ โภคทรัพย์ที่เขาได้มาอันตรายใดๆก็ไม่เกิดขึ้นกล้ำกลายเช่น ไฟก็ ไม่ไหม้ ไฟก็เอาไปไม่ได้ น้ำก็เอาไปไม่ได้ พระราชาก็เอาไปไม่ได้โจรก็เอาไปไม่ได้ คนไม่เป็นที่รักหรือทายาทผู้ไม่เป็นที่รักก็เอาไปไม่ได้ นะในที่ที่ทานนั้นให้ผล นั่นหมายความว่าใครจะมาคดจะมาโกงจะมาหลอกจะมาลวง ก็ไม่สามารถนะ ทำให้ผู้นี้เสื่อมจากทรัพย์ไปได้ นั่นก็หมายความว่าเวลาเราจะให้ทานหรือถวายทาน จง อยู่บนพื้นฐาน ไม่ทำตัวเองให้เดือดร้อนลำบากและไม่ส่งผลกระทบให้ผู้อื่นเดือดร้อนลำบาก จึงจะทำให้เมื่อผลของทานเกิดขึ้น นอกจากเราจะมั่งคั่งมีโภคสมบัติมากมีทรัพย์มาก นะทรัพย์สมบัติของเราก็จะไม่มี ภัยใดๆ นะเอาไปจากเราได้ ทั้งหมดนี้คือสัปปุริสทานทานของสัปปบุรุษ5ข้อ สัปปบุรุษหรือคนดีนะลักษณะการให้ทานเขาก็อย่างนี้ นะให้ทานด้วยศรัทธา เห็นไหม ให้ทานด้วยเคารพ นะให้ทานตามกาละอันควร มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานและไม่กระทบตนไม่กระทบผู้อื่นเมื่อให้ทาน เหตุใดบ่ คนคนหนึ่งสามารถให้ได้พร้อมกันทั้ง5ข้อได้ และถ้าเราทำได้ครบทั้ง5ข้อแม่นบ่ สังเกตว่าผลที่เกิดขึ้นแต่ละข้อคือหยังให้แล้วก็เป็นผู้มั่งคั่งมีโภคสมบัติมากมีทรัพย์มาก และผลข้างเคียงหรืออานิสงส์อื่นที่ได้มา ล้วนแต่เป็นประโยชน์ เห็นบ่ เกิดมารูปร่างหน้าตาดีนะผิวพรรณงาม น่าสนใจอยู่ใด นะ ส่งผลให้ผู้นั้นเป็นผู้รูปร่างหน้าตาดีผิวพรรณงาม หรือส่งผลให้ บริวารชนคนรอบข้าง เชื่อฟังคำสั่งอย่างดี หรือส่งผลให้มีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าที่ ดียิ่งขึ้น หรือส่งผลให้ความปรารถนาที่เกิดขึ้นตามกาลสมัยเนี่ย ก็ถึงความบริบูรณ์เต็มที่ หรือส่งผลให้ นะ โภคทรัพย์ที่มีอยู่ก็ไม่มีอะไร นะมา ยื้อแย่ง หรือมาทำลายออกไปได้ เห็นดอให้ทานแต่ละแบบวางจิตแต่ละแบบ ก็มีผลมีอานิสงส์บ่คือกัน หากเฮาอยากได้ผลได้อานิสงส์ครบ ก็ต้องเฮ็ดให้มันครบนะ ศรัทธาบ่ความศรัทธาที่มีที่ให้ หรือให้แข่งกับเขา จังไปบุญกฐินบางวัดเห็นดอแข่งกันปิดยอดได้ อ้าวมาไผสิมาปิดยอดมาเด้ออ้าวตอนนี้ท่านนี้แล้วอ้าว ผู้นั้นปิดผู้นี้ปิดก็ไล่ไปเรื่อยๆจนเงินมันสูงขึ้นสูงขึ้น สุดท้ายเห็นบ่เข้าเลยนี่ ให้ทานโดยความเคารพก็บ่มี ให้ทานโดยศรัทธาก็บ่มีแค่แข่งกันซื่อๆมีจิตอนุเคราะห์ให้ทานก็บ่แม่น นะ ให้ทานไม่กระทบตนไม่กระทบผู้อื่นก็บ่แม่น ให้ทานตามกาลสมควรก็บ่ถูกปานใด แข่งกันซื่อๆนะให้พวกเฮาระวัง โดยเฉพาะแข่งกันปิดยอดนี่ล่ะอันตรายแฮง เรื่องเทื่อเผลอเด้ เบิดเลยเงินคำ เงินทองที่เตรียมไว้ นะ กายพวกเราเข้าใจอย่างนี้ เวลาเราให้ทานถวายทานก็ อยู่บนพื้นฐานที่ เป็นไปตามโอวาทพระผู้มีพระภาคกันละ เราถึงจะได้อานิสงส์เต็มเม็ดเต็มหน่วย เราถึงจะได้อานิสงส์เต็มที่ ใครปรารถนาให้ รูปร่างหน้าตาดีผิวพรรณงาม พร้อมกับร่ำรวยด้วยก็จงให้ทาน ด้วยความศรัทธา ใครปรารถนาให้คนรอบข้างบริวารทั้งหลาย เชื่อฟังคำสั่ง แล้วก็ร่ำรวยด้วยก็จงให้ทานด้วยความเคารพ ปรารถนาให้ ความต้องการของตัวเองที่จะเกิดขึ้นตามกาลสมัยมันสมบูรณ์บริบูรณ์ พร้อมกับเป็นผู้ร่ำรวยด้วยก็ต้องให้ทานตามกาลอันควร อยากให้ตัวเองเนี่ย มีใจน้อมไปเพื่อใช้สอยอย่างดีกินอาหารอย่างดีบริโภคของแต่ละอย่าง ล้วนแต่เป็นของที่ดี เมื่อเราให้ทานก็จงตั้งจิต ให้ด้วยหวังความอนุเคราะห์ หวังประโยชน์แก่ผู้รับ และถ้าเราไม่อยากให้โภคทรัพย์ของเรามัน อันตรธานหายไปเพราะ อย่างอื่น นะเพราะภัยต่างๆนะเพราะโจรผู้ร้ายหรือเรื่องอื่น เมื่อเราให้ทานก็จงอยู่บนพื้นฐานว่า ไม่ทำตัวเองให้เดือดร้อนลำบากไม่ส่งผลให้ผู้อื่นเดือดร้อนลำบากนั่นเอง นะนี่คือเทิงเบิดนะธรรมะที่นำมาฝากให้กับพวกเราใน ช่วงเช้าวันนี้
ขออนุญาตเป็นเตครับ ที่ทำทานทำบุญไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่น หมายถึงเจ้าเดียวครับผม
บ่เห็นผู้อื่นเขาเดือดร้อนลำบากบ่เห็นเจ้าของลำบากเด้
เขาเฮ็ดของเขาต่างหาก
เวลาเฮาเฮ็ดนั่น ก็เฮ็ดพอสมควร บ่แม่นไปกู้หนี้ยืมสินมาบ่แม่นว่าเฮ็ดเบิดเนื้อเบิดโตเด้ กลับมาจักสิกินอีหยังกลับมาจักสิหาเงินไปซื้อของใช้ก็บ่มี มันเบิดแล้วเด้ ผู้ลางคนนี่เด้เอาอาหารไปให้หมาจรจัดอยู่หน้าบ้านผู้อื่น หมาก็ขี้ใส่หน้าบ้านเขาแซวกัดคนสารพัดเห็นบ่นั่น เจ้าของให้อยู่แต่ว่าเฮ็ดให้ผู้อื่นเดือดร้อน นี่ไง เคยเห็นบ่เอาหมาจรจัดแทนที่สิไปเลี้ยงบ้านเจ้าของไปให้อาหารหน้าบ้านเจ้าของไปให้หน้าบ้านผู้อื่น พอถึงเวลา ขี้ใส่หน้าบ้านเขาก็บ่มาซอยเขาเมียน มันเห่ายามมื้อคืน ผู้ใดกายไปกายมาเทิงเห่าเทิงไล่กัดเขา ผู้ใดเดือดร้อนซุ่มอยู่ใกล้ๆได้เดือดร้อน ซุ่มให้เขาให้อาหารจักอยู่ไส ลางเทื่อพูนไปให้นำข้างทางนั่น ก็กองเอเล่อยู่หั่น เดี๋ยวพอโดนมอเตอร์ไซค์ขี่ไปขี่มามันแล่นไล่กัด ล้มอุบัติเหตุเหยียบกันโอ้สารพัด นี่คือความที่ ให้ทานโดยบ่พิจารณา นะเจ้าของได้อยู่ได้เฮ็ดบุญ แต่สิ่งที่เฮ็ดไปเนี่ยมันกลายเป็นว่า ส่งผลให้ผู้อื่นเดือดร้อนลำบาก นะเพราะ
จัง ถามด้วยนะจังเฮาเพิ่นตายจังซี่ เฮาก็ตั้งใจว่าไปสวดอภิธรรมนำเพิ่นนี่เฮาสิได้บ่เฮาตั้งใจว่าไปสวดนำเพิ่น
ตั้งใจไปแต่ไปนั่งคุยกันและนั่งฟัง
เป็น ก็ไปฟังอยู่ก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านนำนั่นล่ะไปสวดนำเพิ่นมีเป็นหมู่เป็นพวกเพิ่น มันเป็นจังไดบ่ให้ฟังแหน่ตัวนี้
เรื่องงานศพนี่เด้อไปแล้วมันต้องได้ ความสลดสังเวชกลับมา ได้ความที่ใจเฮาได้พิจารณาธรรมว่าโอ้นี่เด้ ผู้หนึ่งก่อนหน้านี้ ก็เคยมีชีวิตคือเฮา สุดท้ายเพิ่นก็บ่อยู่แล้ว ร่างกายก็ต้องสุดท้ายเขาก็เอาไปเผาไฟ นะทรัพย์สมบัติที่หาได้มาหลายๆสุดท้ายก็เอาไปบ่ได้ เฮาเอง บัดสุดท้ายก็สิเป็นคือเพิ่น นะ เมื่อเป็นคือเพิ่นแล้ว เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเตรียมตัวให้พร้อม อันใดพอปล่อยก็ปล่อยอันใดพอว่างก็ว่าง เพราะสุดท้ายตายไปก็เอาไปบ่ได้ เพื่อให้เฮาเกิดปัญญาเพื่อให้เฮาบ่มาเป็นกังวล หวาดกลัวความตายที่มันสิมาถึง นะก็เสียดายอยู่ว่าอภิธรรมเพิ่นบ่ได้แปลมันก็เลยบ่เข้าใจ ซึ่งเพิ่นบ่ได้แปลก็สร้างบ่เป็นหยังแต่เฮาฮู้แล้วเฮาก็พยายาม น้อมเข้ามาใส่ตนมาปลงสลดสังเวชมาให้เกิดปัญญา ให้เห็นความจริงของชีวิตว่ามันก็ส่ำนี้ ผู้เกิดมาแล้วบ่ตายบ่มีจังซี่นะ เด้อให้มันได้จังซั่น บ่แม่นไปก็ไปนั่งคุยกันแต่มาเคยสังเกตได้ซุมไปฟังสวดอภิธรรม ถ้าเพิ่นบ่ได้พ้อกันโดนเพิ่นนั่งคุยกันอย่างเดียว บางคนไปเล่นโบกเล่นไพ่เล่นไฮโล บ่ได้หยังเลยนะ แทนที่สิน้อมเข้ามาหาเจ้าของว่าโอ้ นี่เด้ชีวิตมันก็อยู่ได้บ่โดนเด้อ ก็ให้เพียรไป
ได้เบาครับ
ฮะ
มันบ่ต้องใจฟังจะได้เบา
มันก็บ่ได้หยังแล้วสุดท้ายก็ตายถิ่มซื่อๆไง แม่นบ่ล่ะ ความตายมันกำลัง มาหาอยู่เรื่อยๆมันจ่ออยู่ทางหน้านี่ เฮ็ดจั่งใดเจ้าของสิพร้อมรับมือกับมัน
ญาติกับเมื่อวันที่25งานกฐินเพิ่นนิมนต์พระ มหาไพโรจน์พระปัสสโลเพิ่นมา อีกส่วนหนึ่งโยมก็ตั้งใจฟังอีกส่วนหนึ่งก็นั่งคุยกันคือบ่ตั้งใจฟัง
นั่นล่ะเห็นบ่มันก็บ่ได้ประโยชน์ นี่ล่ะก็เลยเว้าสู่กันฟังว่ามันเป็นจั่งซี้ นะไปงานศพไปฟังสวดอภิธรรม ปัญญาต้องเกิด ความเบื่อหน่ายมันต้องมีว่าโอ้ เนาะ พร้อมเราไปเนาะชีวิตเฮานี่ มันเหลือส่ำใดเนาะ ตั้งเทื่อก็เป็นหมู่ฮักเป็นหมู่ เห็นหน้ากันมาแต่น้อยเลยนำกันมาแต่น้อยจนว่าเฒ่า สุดท้ายก็บ่มีผู้ใด มั่นคงบ่มีผู้ใดยั่งยืนนะบ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้าอีกแล้ว ก็ให้พิจารณาจั่งซี้เด้อ เวลาไปงานศพ แต่เขาแต่ไปนั่งคุยกันเด้ โอ้ยคุยกันแซวแล้วพระก็ฟังพระโยมก็ฟังโยม มีผู้ใดฟังไผ
มีอยู่แนวนั้นก็หลายอยู่
หลายจังว่า ก็บ่ได้ว่าเขาดอกแต่ว่าก็เขาก็พลาดโอกาส นะ ที่สิได้เห็น นะสิ่งที่มัน เป็นข้อธรรมะ ที่เป็นธรรมะ อันทุกคนต้องเผชิญหน้าต้องพบต้องพ้อสักมื้อหนึ่ง เอ้ามีผู้ใดนั่งอยู่นี่แล้วสิอยู่ได้นำกันไปตลอดบ่มีใด จักไผสิไปก่อนไผ
ก็มื้อนี้มื้อแลงนี่คือ ว่าผัวนางปิ่นเพิ่นเสียแล้วคิดว่าในใจว่าอยู่บ้านใกล้กันนำกันพี่น้องเราก็บ่ค่อยหลายก็คิดว่าตั้งใจว่าสิไปสวดนำเลาอยู่
ไปโลด
คิดว่าก็คิดตัวนี้ล่ะ
ไปโลดไปโลดไปแต่ก็ให้ได้ปัญญาเจ้าของกลับมา ส่วนหนึ่งก็ไปให้กำลังใจญาติผู้เสียชีวิต อาตมาให้กันตัวไปลางเทื่อไปงานศพ บ่ได้ไปอย่างไรไปให้กำลังใจนะผู้อยู่ นะไปคุยไปหยังให้อย่างหน่อยให้เขาได้คลาย ให้ได้มีผู้ ที่ปรึกษา เพื่อเขาไม่หยังอยากเว้าอยากระบายเขาก็จะได้เว้าได้ระบายกัน เขาก็จะได้ซี้ปัญญาให้เขา เอาน้อบัดนี้ ก็น่าสิพอสมควรแก่เวลา เวลาช่างผ่านไปเร็ววันนี้วันที่27พอกันอีก2มื้อเด้อ สิเดินทางอีกแล้ว แต่ว่าฝาก2องค์นี่เราไว้
แน่
เอาไว้เด้อจะพากันจะปล่อยให้เราหนีไปไสได้ เสียกลามเอาไว้
วันนี้ดอกคันนี้ก็น้ำตีเท่าไหร่
ไปทางไหนครับท่าน
สิไปสิงคโปร์
ไปจากมือเหรอ
ไป4มื้อแต่ว่าร่วมเดินทางไปกลับมัน5มื้อพุ่นละ5มื้อ6มื้อพุ่นแหละ
แม่นอยู่ดอกไปต่างประเทศก็ต้องอายุปานนั้นล่ะ มันจังสิแม่นมันจังสิมาได้ กับหนึ่งสอบปัญญาเทศมันขึ้นแล้วก็ด่าเอาสิซะล่ะโถว่า เรื่องเพิ่นเทศ ไปเทศวันอันเสด็จญาณละสามองค์เพิ่นเทศนะ ตา เพิ่นว่าอีหยังบ่ค่อยฟังนะพวกคือบ่ฮู้แท้ คือเพิ่นแหล่บ่เพิ่นว่า ก็บ่ฮู้เด้หักหักหักนอนฟังเบิ่ง
โอ้สวดอันนี้
สี่องค์ตัวบ่แม่นสาม
สามหรือสี่พ่อ สี่บ่
สวดอภิธรรมแบบในวัง สวดอภิธรรมแบบในวัง นั่นล่ะบ่มีหยังดอก ล่ะก็เป็นทำนองซื่อๆ แค่กับเขาเฮ็ด นั่นล่ะมันเป็นทำนองอันนึงเพิ่นแต่งผู้ใดผู้ใดพาเฮ็ดทำนองนี่มา นะโมตัสสะภะคะวะโตกว่าสิจบน่ะเป็นเกือบนาทีพุ่นได้ มันลากเสียงแฮง
ฟัง
นั่นล่ะเพิ่นลากอยู่นั่นล่ะ
นั่นล่ะก็เห็นบ่สุดท้าย เฮาก็น้อมเข้ามาได้ว่าโอ้นี่เด้ เพิ่นเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินผู้เป็น ใหญ่มีเงินมีทองหลาย สุดท้าย ก็ต้อง เอาไปนำบ่ได้แล้วก็ ชีวิตก็ส่ำนี้ไงเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้อง ถิ่มเอาไว้นะ บ่สามารถอายุยืนค้ำฟ้าได้ดอก ให้เข้าใจนะ เอานอบัดนี้ ก็พอสมควรแก่เวลานะสุดท้าย ก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศลที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทาน มารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นเหตุปัจจัยให้ได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าโดยหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน กราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ และตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนโทปฏิภาณโท สุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาถายาทุปปาชติติ กาเลททันติสัพปัญญาวทัญญูวีตมัชรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ เวปัสสนมนาตัสสาวิปุลาโหติทาขีนา เยตถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญาสาภาคิโน ตัสสมาทาเทอปติวานาจิโตยะถาทินังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
สาธุกราบพระพร้อมกันกราบ